คือชอบในการที่แบบว่าที่เป็นภาพสมบูรณ์แบบเนี่ยแต่ว่าเรามาเหมือนมาบิดเบือนมาทำการทำลายหรือแบบว่าดัดให้มันเป็นฟอร์มใหม่ขึ้นมาด้วยสีสันแล้วก็เป็นลายเส้นขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ย เรามองของสิ่งสิ่งหนึ่งอ่ะเรารู้สึกว่าก็คือมองแล้วมองนานๆมันก็ยังเป็นสิ่งนั้นอยู่ดีเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแค่รู้สึกว่าเหมือนเราอยากจะสนุกกับมันเพิ่มเราก็อาจจะเติมลวดลายเติมสีสันแต่ถ้าหากว่าเราอยากจะสนุกมากกว่านั้นมันเหมือนกับถ้าเรามีแจกันเราทุบแจกันทิ้งแล้วก็เอามาปะติดปะต่อใหม่เป็นฟอร์มอะไรก็ได้แต่ว่ามันเริ่มจากแจกันอันเดิมอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจในการที่จะสร้างใหม่ฟอร์มใหม่ๆจากสิ่งเดิมๆอะไรเงี้ยสวัสดีครับผมชื่อพิเชฐ รุจิวรารัตน์นะครับชื่อในวงการชื่อ TikkyWow ครับก็ ล่าสุดที่ทำกับ Nike นะครับมันเป็นในช่วงโควิดพอดีเพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยคุยกันมาระยะเวลานานพอสมควรแต่ว่าเนื่องจากมันมีปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยก็เลยเหมือนหยุดพักไปช่วงหนึ่งแล้วสุดท้ายก็ได้ทำงานออกมาเรื่องสไตล์ที่คุยกันไว้หลายๆอย่างที่ตอนแรกเขาอยากจะมองภาพความเป็นไทยแต่ว่าความเป็นไทยของฝรั่งมองคนไทยมองอ่ะมันจะเป็นมันเหมือนไม่เหมือนกันแล้วก็ต้องมีการพูดเคลียร์กันในเรื่องมุมมองว่าของคนไทยมองความเป็นไทยแบบนี้นะหรือของฝรั่งมองแบบนี้สุดท้ายก็คือเหมือนเราก็หาจุดร่วมกันทั้งหมดให้มันมาจบลงที่แบบนี้ได้อะไรเงี้ยก็จะเป็นสไตล์ในแบบที่ผมใช้ก็จะเป็นแบบเรื่องการใช้สีสันสดๆแล้วก็การตัดทอนมีการนำเส้นที่แบบเป็นเส้นพุ่งเส้นนำสายตาอะไรมาใช้ร่วมภายในงานอะไรเงี้ย มันจะเป็นงาน2ส่วนก็คือส่วนที่เป็นตัว Typo Just Do It นะครับซึ่งเราจะสอดแทรกเรื่องของความเป็นไทยบวกกับเรื่องของ movement ในด้านของกีฬาเนี่ยผสมผสานเข้าไปภายในนั้นแล้วก็มันจะมีส่วนหนึ่งที่จะเป็นภาพใหญ่ที่เป็นคือเราก็จะพูดถึงเรื่องของ movement กีฬาในปัจจุบันเนี่ยมันคือไลฟ์สไตล์ของคนที่มันบวกเข้าไปแล้วแล้วก็บวกกับความเป็นไทยที่ร่วมกันไปด้วยอะไรเงี้ยถ้าดูดีๆมันจะมีลายเส้นที่เหมือนผมจะตัดทอนมาจากพวกลายของหลังคาวัดโบสถ์หรือลายกนกหรือแบบรถตุ๊กๆคู่สีหน่อยๆที่มีไทยๆแทรกๆอะไรเงี้ยคือทำงานได้หลายรูปแบบครับเพราะว่ารู้สึกว่าสนุกในการแก้ปัญหาในการทำงานเพราะว่าบางทีคือผมแค่คิดว่าศิลปะมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่รูปแบบเดียวมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้หลายๆอย่างอะไรเงี้ยปกติอ่ะถ้าหากว่าย้อนตั้งแต่สมัยเรียนอย่างเงี้ยสมัยเรียนมหาลัยเวลาเราทำอะไรเรื่องงานศิลปะเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการใช้อารมณ์เป็นอย่างมากก็คือหลายๆอย่างในการทำงานอ่ะบางทีเราจะไม่ได้คิดเยอะเราจะในคิดแต่ว่าคิดในเรื่องของเอาอารมณ์มาบีบออกมาให้มันเป็นสิ่งที่เราจะทำอะไรเงี้ยแต่ว่าพอ ผมได้มาทำงานในบริษัทโฆษณาเนี่ยที่นั่นมันจะสอนให้เรา มันจะสอนหลาย ๆ เรื่องเลยทั้งเรื่องการคิดให้มันเป็นเชิงซ้อน หรือการคิดหลาย ๆ อย่างภายในระยะเวลาหรือนู่นนี่ แล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่าอะเวลาเราทำงานศิลปะมันมีไอเดียเพิ่มมากขึ้น ก็ทำให้งานมันดูสนุกขึ้น